สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ช่องสาระบรรทัดไหนสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาพบกับหูฟัง ตัวคุ้มตัวประหยัดจาก Soundcore อีกเช่นเคยนะครับ ของดีจากแบรนด์อเมริกานะครับสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นอัปเกรด Soundcore R ห้าสิบ ไอ นะครับ เป็น R ห้าสิบ I NC Noise Cancelling นะครับ เพิ่มฟีเจอร์การตัดเสียงรบกวนที่ดีมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับราคาที่ไม่เกิน เจ็ดร้อย บาทของเขานะครับ ก่อนอื่นพามาชมสเปคจากกล่องกันก่อนนะครับ วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ Powerful Sound เสียงเต็มพลังนะครับ โฟมิก เอ ไอ Clear Call นะครับ มีไมโครโฟน สี่ ตัวนะครับ two in one Charging Case and Phone Stand นะครับ เขาโชว์ว่าเคสตัวนี้นอกจากจะเป็นขุมพลังชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวหูฟังแล้วเนี่ย ยังสามารถเป็นที่ตั้งมือถือได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน สเปคกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ ละอองน้ำนะครับ ละอองฝนได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้จุ่มนะครับ Bass Up นะครับ ฟังก์ชันเพิ่มเสียงเบส Playtime นะครับ สิบ ชั่วโมงที่หูฟัง และ สี่สิบห้า ชั่วโมงเมื่อใช้ร่วมกับเคสชาร์จนะครับ Adaptive Noise Cancelling นะครับ เอ เอ็น ซี มีอะไรในกล่องบ้างนะครับ มีตัวหูฟัง มี Charging Case มีจุกหูฟัง สาม ไซส์นะครับ S M L แล้วก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี ซี หนึ่ง เส้นนะครับ มาดูรอบตัวกล่องกันนะครับ ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นการโชว์ภาพ two in one Case Charge and Stand ของมือถือนะครับ ด้านหลังกล่อง เอ่อ ขออนุญาตไม่อ่านนะครับ บางคำอ่านไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับ ตัวจริงเป็นแบบนี้ครับ เปิดแบบนี้นะครับ ผิวสัมผัสของตัวเคสเนี่ย ดูพรีเมียมมากเลยนะครับ เป็นผิวดำด้านนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นเงาแวบๆก็คือร่องรอยของการใช้งาน ตัวนี้ผมใช้มาแล้วประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ปลื้มมากเลยนะครับ เขาแตกต่างจริงๆจากรุ่นก่อนหน้า รุ่น อาร์ ห้า อาร์ ห้าสิบ ไอ ปกติเนี่ย ถ้าเพื่อนได้ดูช่องผมก็จะมีรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนั้นก็ดีเสียงดีแบตก็อึดนะครับ แต่ไม่มีฟังก์ชัน Noise Cancelling ตัวนี้มีมาให้แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากเลยนะครับ ผมได้ลองใช้แล้วนะครับ เขาเคลมว่าน่าจะประมาณ ตรงนี้ผมหาสเปคที่กล่องไม่เจอ น่าจะประมาณ สี่สิบห้า เดซิเบลมั้งครับ ที่เขาสามารถตัดออกได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้แน่ชัดก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหูฟัง เป็นแบบ in ear นะครับ แบบจุก แต่ผมใส่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่อึดอัด บอกไม่ถูกนะครับ เหมือนว่ามันเข้ากับหูเราได้ดี แล้วก็ด้วยความที่ก้านเขาสั้นแล้วแนบสั้นลงกว่าตัว เอ่อ อาร์ ห้าสิบ ไอ ปกติ แล้วก็แนบหูเรา ไม่ได้เกะกะ ไม่ได้ชี้ออกมานอกหูเรา ส่วนผมเนี่ยเป็นคนมีแก้มเนี่ยก็ใส่ได้ไม่รู้สึกอึดอัด แล้วก็ใส่นอนได้ไม่หลุดง่ายด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะการดีไซน์เขาทำได้ดีขึ้น เขาทำให้เราใส่สบายมากขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันที่เขาบอกว่าเป็น phone stand เนี่ยมันเป็นยังไงกัน นี่คือด้านหน้าของตัวเคสนะครับ เมื่อเราเอาหูฟังออกมาแล้วเราก็จะปิดแบบนี้นะครับ เมื่อปิดฝาแล้ว ด้านล่างเขาจะเป็นบานพับสามารถเปิดได้แบบนี้ เราก็สามารถเปิด แล้วก็เป็นที่วางมือถือตรงนี้นะครับ เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา หรือประมาณ สี่สิบ องศาเนี่ยครับ ก็สามารถนั่งดูได้บนโต๊ะทำงาน เราจะเห็นวิวชัดเจน ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้จริง ผมลองใช้แล้วดีมาก ส่วน ยู เอส บี ซี จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ เมื่อเราเสียบชาร์จ ญาตใช้แบบสำรอง เมื่อเราเสียบชาร์จ ถ้ายังไม่เต็มจะมีไฟสีเขียว ตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีเขียวใส แต่จริงๆก็คือสีเขียวปกติเลย แอล อี ดี เมื่อเต็มแล้วเขาจะหยุดกระพริบนะครับ ส่วนเรื่องการตัดเสียงรบกวนเนี่ย ก็จะเป็นการกดค้างที่ตัวหูฟังได้ เป็นการตั้งค่าเองได้นะครับ ว่าการกดค้างของเราจะทำอะไรได้บ้าง การตัดเสียงรบกวนจะสามารถดูผ่านแอปได้ มี สาม แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบเต็มที่เลย คือจะเงียบ เงียบมาก แล้วก็เสียงสื่อที่เราฟังอยู่เนี่ย ก็จะดังอย่างชัดเจนนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการตัดเสียงรบกวนแบบ ผมจำชื่อเต็มไม่ได้ น่าจะเป็น Transport อะไรสักอย่าง ก็คือเป็นการฟังเสียงรอบข้างด้วยนะครับ แล้วก็เป็น normal normal นี่เสียงเสียงภายนอกก็จะเข้าเยอะหน่อย แต่การตัดเสียงรบกวนที่ผมได้ใช้มาประมาณ สอง สัปดาห์ ถือว่าดีมากคุ้มค่ามากกับเงินที่เสียไป อ้อ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาสามารถเชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกัน คือถ้าสมมุติเราเชื่อมต่อไว้ทั้งสองอุปกรณ์เปิดบลูทูธไว้เนี่ย แล้วเราเล่นสื่อจากตัวไหนเนี่ย เขาก็จะสลับไปใช้เสียงตัวนั้นให้อัตโนมัตินะครับ การสลับไปค่อนข้าง smooth พอสมควรนะครับ เบื้องต้นก็ขอจบการรีวิวคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องได้เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดลิงก์สินค้าที่คอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจมารีวิวอะไรให้ได้ดูได้ชมกันอีก อ๋อ ก่อนไป ขออนุญาต เปิดกล่องให้ดูหน่อย หมายถึงกล่องเจ้าตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง อืม อย่างที่บอกไว้ก็จะมีคู่มือที่เราอ่านกันสม่ำเสมอนะครับ คู่มือ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวห่อหุ้มเคสในวันแรกที่มานะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ก็คือสติกเกอร์แปะขั้วหูฟัง ไม่ให้มันชาร์จนะครับ ระหว่างการเดินทางขนส่ง สายชาร์จ ยู เอส บี ซี สีดำเข้มสวยดูดี ตีแบรนด์ Soundcore และก็มีแต่ Soundcore นั่นแหละครับ ส่วนด้านล่างนี้มันคืออะไรไม่มี มีอยู่นี่ครับ ก็คือจุกหูฟังไซส์ L และไซส์ S ก็คือไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ ส่วนที่ติดมากับหูฟังเลยตั้งแต่ซื้อมาก็คือเป็นไซส์กลางนะครับ ก็ขอลากันไปด้วยภาพอุปกรณ์ทั้งหลายในกล่องนะครับ ตามนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดลิงก์สินค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ